สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ใช้หนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ การบวกจำนวนสองหลักกับ จำนวนเต็มสิบนะคะ มีสิบ ยี่สิบ สามสิบ ไปจนกระทั่งถึงเก้าสิบเลยนะคะ พี่มีลูกแก้วสามสิบห้าลูก ได้มาอีกสิบลูก พี่มีลูกแก้วทั้งหมดกี่ลูก อันนี้ที่เป็นกองแบบนี้คือกองละสิบนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า คือจำนวนนี้นะคะ และอันนี้หนึ่งกองก็คือสิบลูก เขาบอกว่าพี่มีลูกแก้วทั้งหมดกี่ลูก จะต้องเอามารวมกันก็เลยเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สามสิบห้า บวกสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เรามาดูวิธีการหาคำตอบกันนะคะ วิธีที่หนึ่ง เขียนจำนวนสองหลักในรูปกระจายแล้วหาผลบวก สามสิบห้า บวกสิบ เท่ากับเราจะกระจาย สามสิบห้า ก่อนนะคะ คือ สามสิบ บวกด้วย ห้า และ บวก จำนวนที่สองค่ะ สิบ แบบนี้นะคะ บรรทัดต่อไปเท่ากับเราเอา จำนวนที่มีสองหลัก มาอยู่ในวงเล็บคือวงเล็บ สามสิบ บวกสิบ วงเล็บ บวกด้วย ห้า บรรทัดต่อไปนะคะ เท่ากับ สามสิบ บวกสิบ ได้ สี่สิบ บวกด้วย ห้า เท่ากับ สี่สิบห้า เพราะฉะนั้น สามสิบห้า บวกสิบ เท่ากับ สี่สิบห้า นะคะ มาดูวิธีที่สอง บวกในแนวตั้ง เขาก็เขียนหลักสิบหลักหน่วยมาให้อยู่แล้วนะคะ วิธีการตั้งเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆก็ตั้งหลักหน่วยให้ตรงกันและหลักสิบให้ตรงกัน เวลาเราบวกเราก็จะบวกเริ่มจากหลักหน่วยไปก่อน อันนี้ก็คือห้าบวกศูนย์ได้ห้า แล้วก็บวกในหลักถัดไปคือหลักสิบค่ะ สามบวกหนึ่งได้สี่ หรือจะเขียนแบบนี้ไปเลยก็ได้ เพราะปกติแล้วเด็กๆก็จะทำแบบนี้ไปเลยนะคะ เราจะไม่ได้มาเขียนหลักสิบหลักหน่วย สามสิบห้า ตั้งบวกด้วยสิบ แต่เด็กๆสังเกตไหมคะว่าหลักหน่วยจะต้องตรงกันกับหลักหน่วยและหลักสิบจะต้องตรงกัน เวลาบวกลงมาก็เช่นกันค่ะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า อันนี้เราบวกหลักหน่วย ผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องตรงกับหลักหน่วยนะคะ ต่อไปหลักสิบ สามบวกหนึ่งได้สี่ เห็นไหมคะ หลักสิบก็ต้องอยู่ตรงกัน เพราะฉะนั้นได้คำตอบเท่ากันเลยนะคะ สี่สิบห้า บาท เพราะฉะนั้นได้คำตอบ สี่สิบห้า อ่า บรรทัดตอบนะคะ พี่มีลูกแก้วทั้งหมด สี่สิบห้า ลูก การบวกจำนวนสองหลักกับจำนวนเต็มสิบนะคะ ไปจนถึงเก้าสิบ ใช้วิธีบวกจำนวนในหลักเดียวกันเข้าด้วยกันเหมือนเมื่อกี้ที่คุณครูพูดนั่นเอง คือหลักหน่วยบวกหลักหน่วย หลักสิบบวกหลักสิบนั่นเองค่ะ เรามาดูแบบฝึกกันนะคะ หาผลบวกโดยการกระจายจำนวนสองหลักข้อที่หนึ่งที่เป็นมัดแบบนี้จำได้ไหมคะว่ามีเท่าไหร่ สิบนะคะะเริ่มนับนะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นี่นะคะ สามสิบแปด บวกด้วย บวกด้วยอะไร อ่ะ สิบ ยี่สิบ ก็คือจำนวนนี้นะคะ สามสิบแปด บวก ยี่สิบ เท่ากับ ห้าสิบ ห้าสิบ มาจากไหน ห้าสิบ ก็คือหลักสิบ ตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นี่นะคะ คือจำนวนเต็มสิบ ห้าสิบ อยู่ตรงนี้นะคะ บวกด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ ตรงนี้เลขแปด ห้าสิบบวกแปดเท่ากับ ห้าสิบแปด อ่า แบบฝึกหัดนี้ให้นักเรียนลองทำข้อที่สองกับข้อที่สามและข้อที่สี่เองนะคะ มาดูข้อที่ห้าข้างล่างกัน สิบเก้าบวกเจ็ดสิบเท่ากับวิธีการทำคุณครูบอกว่าเอาหลักสิบมาก่อน หลักสิบกับหลักสิบ เจ็ด อ่า อันนี้หนึ่งก็คือสิบ เจ็ด ตรงนี้ก็คือเจ็ดสิบ รวมกัน สิบบวกเจ็ดสิบได้ แปดสิบ บวกด้วย เก้า บวกศูนย์ได้ เก้า เท่ากับ แปดสิบบวกเก้า เท่ากับ แปดสิบเก้า นั่นเอง มีถึงข้อเก้านะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะคะ แบบฝึกหัดที่สองนะคะ หาผลบวกในแนวตั้งและเขียนผลบวกในช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่หนึ่ง สิบหกบวกแปดสิบ อ่า สิบหกมาเขียนเลขหกตรงหลักหน่วย เลขหนึ่งตรงหลักสิบ แปดสิบมาเขียน ศูนย์ตรงหลักหน่วย แปดตรงหลักสิบ วิธีการบวกเหมือนเดิมเลยค่ะ หลักหน่วยบวกกับหลักหน่วย หกบวกศูนย์ได้ หก หลักสิบ หนึ่งบวกแปดได้ เก้า เพราะฉะนั้น สิบหก บวก แปดสิบ จะเท่ากับ เก้าสิบหก นะคะ เอามาเติมในช่องสี่เหลี่ยม แบบฝึกหัดนี้มีสองข้อ ข้อที่สองทำเองนะคะ แบบฝึกหัดที่สาม เขียนผลบวกแนวตั้งเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้แยกมาให้ว่าเป็นหลักสิบหรือหลักหน่วย แต่เด็กๆก็สามารถบวกลงมาได้เลยนะคะ หลักหน่วยบวกกับหลักหน่วย ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า หลักสิบบวกกับหลักสิบคือ สี่บวกสามได้ เจ็ด เขียนให้ตรงกันนะคะ ข้อนี้ได้คำตอบ เจ็ดสิบห้า แบบฝึกหัดนี้มีด้วยกัน เก้า ข้อ เดี๋ยวนักเรียนลองทำเองนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ว่าทำได้หรือเปล่า เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ